สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอ๊ะ ศศิกานต์ พาโรนิน ลูกชายตรวจธุรกิจโรงงานผลิตซอสปรุง ออร่านายใหญ่จับมากๆค่ะ เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ สำหรับครอบครัวของเอ๊ะ ศศิกานต์ อภิชาตวรศิลป์ ที่ตอนนี้ลูกชาย น้องโรนินอายุ สาม ขวบแล้ว และไปโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อย ส่วนใหญ่ภาพของครอบครัวเอ๊ะจะมีวิวส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศ บอกเลยว่าชีวิตดีมากๆค่ะ และเชื่อว่าหลายคนเพิ่งจะรู้ว่าคุณแม่สุดสวยเอ๊ะ หรือทายาทเจ้าของธุรกิจ โรงงานผลิตซอสปรุงหลากหลาย ที่จำหน่ายทั้งในประเทศและส่งออกขายต่างประเทศ แน่นอนว่าพอคุณแม่เอ๊ะมีลูก ก็ต้องพามาเรียนรู้และพามาเดินเล่นในโรงงานกันตั้งแต่เด็กๆเลย จึงเกิดเป็นภาพที่น่ารักน่ารักนี้ขึ้นค่ะ ที่น้องโรนินนั่งรถขนสินค้าประหนึ่งตรวจโรงงานเลยทีเดียว บอกว่าออร่าเจ้าของโรงงานจับตั้งแต่เด็กเลยทีเดียวค่ะ สมกับเป็นแคปชั่นของแม่เอ๊ะที่บอกว่านายใหญ่มาตรวจโรงงาน Factory Visit Jan สองพันสิบเก้า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ